อัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะนันขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับ ไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็ Subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ออกไปนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่แบบเป็นกำลังใจให้กันและกันนะสำหรับวันนี้นะคะนันก็มี อ่านดวงนะคะ ความรักนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ นั้นแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเดือนไหนถึงเดือนไหนนะคะแล้วก็มีราศีอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้นะคะมีผล 30 วันนับจากวันที่คุณเปิดดูเลยเนาะแล้วก็เป็นพลังงาน energy โดยรวมเท่านั้น ถ้าฟังอะไรแล้วจิตตกก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะคะ ถ้าได้อะไรไม่ถูกจริตหรือว่าไม่ชอบนะคะ กดปิดได้เลยค่ะยินดีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ คลิปเป็น energy ของทุกๆคนที่เข้ามานะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปดูกันนะ ดูได้ทุกเพศนะคะ แล้วก็มีผล 30 วันนับจากวันที่เปิดดูไม่ว่าจะเปิดดูเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นะชาวธาตุลมนะคะ ขอดูสถานการณ์ของคุณหน่อยเนาะ แป๊บนึงนะคะ ช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าสับไพ่สดเนาะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราสับไพ่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ อ่านทีเดียว อ่านทีเดียวเลยนะคะ ไม่มีการเขียนสคริปต์นะคะ ไม่ว่าจะคลิปไหนก็แล้วแต่เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม กันเลย ขอไพ่หน่อยค่ะ Nine of Pentacles นะคะ ไม่ใช่สิ Nine of Pentacles นะคะ Five of Swords นะคะ Four of Swords ค่ะ สถานการณ์ของชาวธาตุลมเนาะ แล้วก็ Nine of Swords โอ้ดูเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ โฟกัสเนาะ เจอคนที่ใช่นะคะ เจอคนที่ใช่แล้วแบบ perfect นะคะ ดูดีมากนะ ชอบมากนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ สถานการณ์ของคุณในตอนนี้มันคือแบบ ทุกอย่างอะ่ะ มัน perfect อยู่แล้วว่า energy ของคุณตอนนี้นะคะ อันเนี้ย อาจจะเป็นตัวสถานการณ์ของคุณ เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ใช่เพียบพร้อมทุกอย่างนะคะแล้วก็พยายามนะที่จะเดินออกมาจากความคิดของตัวเองที่แบบ ที่ขาดสติอะเหมือนบางสิ่งบางอย่างคือแบบพอคุณเจอคนที่ใช่อะคุณก็พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้เผลอไปกับเขาอะในที่นี้ในกรณีนี้นะคะอาจจะเป็นได้ทั้งคนโสดนะคะความสัมพันธ์ของความไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็คนที่มีคู่แล้วด้วยนะคะคุณอาจจะเจอนะคะกับคนที่แบบ สวยดูดี perfect ตรงสเปคคุณเลย นะคะหรือว่าแบบถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อมากนะคะ perfect สุดนะแบบไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ไม่ว่าจะเพศไหนนะคะคุณเจอคน perfect นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ โอเคแล้วยังไงอีกคะ นอกจากแบบชอบเขาแล้วต้องห้ามใจอะถึงขั้นต้องห้ามใจตัวเองนะคะ โอเคอันนั้นเป็น energy โดยรวมทั้งหมดนะคะของ ทุกๆสถานะเลยเดี๋ยวเรามาแยกดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเนาะเป็นยังไง ขอดูสถานการณ์คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อยค่ะ ชาวธาตุลม โอ้ Nine of Pentacles Reverse นะคะ Nine of Wands นะคะ Three of Wands Reverse นะคะแล้วก็ โอ้ Nine of Wands รู้สึกเหมือนกับว่าคุณยังไม่พร้อมเรื่องของการงานการเงินเนาะความสัมพันธ์ของคุณอะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปไปมามาหายหายนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะไปนะคะแต่คุณมองไม่เห็นอนาคตอะในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์เลยนะคะ King of Pentacles กลับมากับหัวอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินนะคะอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้นะสถานการณ์ตอนนี้การเงินมีปัญหา นะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้แบบ ไปไปมามาหายหายนะคะหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ในที่นี้เนี่ยคือเหมือนกับ Knight of Pentacles อยากไปหา อยากเริ่มนะคะหรือว่ามันเริ่มมาแล้วแหละแต่ว่ามันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ตอนนี้คือไม่มีจุดจบอะคือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของคุณอะนะแต่ไปไปมามาหายหายเป็นปกตินะคะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในตอนนี้เนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของการแอบชอบดีกว่า คนแอบชอบนะคะ ยังไงบ้างนะคะชาวธาตุลมแอบชอบเนาะ สถานการณ์ชาวแอบชอบตอนนี้ชาวธาตุลมเป็นไงบ้างคะ Four of Wands Reverse นะคะ Hermit นะคะ นี่ไง Justice Reverse โอเค เหมือนกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตอนนี้ แอบชอบเนาะ แต่ว่ามันยังไม่มีความมั่นคง ไม่มีความชัดเจน แล้วก็ต้องคิดเยอะมากๆเลยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคิดเยอะ แล้วก็แบบ ไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เนี่ย อยากจะไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นะเนี่ย อยากไปต่ออะ แต่แบบ ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย จะไปต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่เสถียรเลยคุณแบบไปไปมามาหายหายอยู่อะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ สำหรับสถานการณ์ของคนที่ เป็นแฟนกันนะ ชาวธาตุลมที่เป็นแฟนกันแบบปกติเลย ที่เป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันนะคะ สถานการณ์เป็นยังไงนะ ความรักของคุณ Knight of Pentacles นะคะ โอเคเลย เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีสิ่งดีๆให้กันและกันตลอดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มหัวใจของกันและกันเนาะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาบ้างนิดนึงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่า มันก็ยัง move on กันต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ 8ถ้วยคืออะไร Eight of Wands นะคะ แล้วก็ Nine of Swords มันมีการทะเลาะกันนะคะ อารมณ์ที่รุนแรงนะคะ แล้วก็อะไรที่แบบการตัดสินใจความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน นะคะ มันก็เลยแบบทำให้แบบ นะ สถานการณ์ของคุณมันยังโอเคนะ มันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ มันเป็นความรักที่ใช่ความรักที่ชัดเจนนะคะ แล้วมันมีการตกลงกันแล้วนะ ว่าแบบต้องการอะไรยังไงกันนะคะ เป็นการตกลงในความสัมพันธ์แล้วแหละ โอเคแล้วแหละ อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่า รักสามเศร้านะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ ยังไงคะสถานการณ์ชาวธาตุลมรักสามเศร้า Two of Wands นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ Eight of Cups Reverse นะคะ แล้วก็ Queen of Swords สถานการณ์นะคะของคุณก็เป็นสถานการณ์ของอะไรที่แบบในอนาคตนะคะ มันก็อาจจะอยู่กันเพื่อผลประโยชน์อะ แล้วก็อยู่ร่วมกันเนาะ คุณกำลังแบบ มองผลประโยชน์ในอนาคตที่มีร่วมกันนะคะ เราก็ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ ไม่ใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เลยค่ะ คือในกรณีนี้เนี่ย มันอาจจะมีกรณีของการที่มีการตกลงเรียบร้อยแล้วหนึ่ง นะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ อาจจะตกลงกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าอาจจะตกลงกันทั้งสองฝ่ายเลยก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ในกรณีที่สองเนี่ย ไอตัวที่รู้อยู่แล้วเนี่ย ว่าแบบความสัมพันธ์เนี้ยยังไงซะ คือแบบวันนึงอ่ะ มันจะต้องจบ แต่ว่าตอนนี้ขอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดก่อนนะ แล้วก็แบบขอแบบไปอย่างนี้ไปก่อน นะคะ แล้วก็ ไม่เอาใจลงไปเล่น อารมณ์ไม่มีนะคะ มีแค่ผลประโยชน์ล้วนๆนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ โอเค นี่คือเหตุการณ์ของพวกคุณเนาะ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะคะ ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะ ทุกๆสถานะเลยนะคะ ขอดูสาเหตุหน่อยค่ะ สาเหตุของเหตุการณ์นี้เป็นยังไงคะ ไพ่ขึ้นใบเดียวนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาใบเดียวเลยค่ะธาตุลม เป็นผลจากการกระทำของตัวคุณเองนะคะ ว่าแบบคุณตัดสินใจที่จะเลือกที่จะทำแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ว่าแบบคุณตัดสินใจเลือกความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่าหนึ่ง ผลประโยชน์อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนี้นะคะสองคือแบบ ในเมื่อแบบ คืออะไรอะคือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันมีเหตุและผลในตัวของมันเองเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปรักคนที่มีเจ้าของแล้ว วันหนึ่งเราอาจจะต้องจบ ก็จะต้องรับให้ได้นะคะ เมื่อถึงเวลานั้นน่ะ บางทีอะถ้าเกิดคุณ ใจไม่แข็งพออ่อนแอก็แพ้ไปอะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อะแต่ดันไปอยู่ในช่วงของ Friend with Benefit หรือว่าความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามรักสามเศร้า วันหนึ่งคุณอยากจะแสดงตัวตนขึ้นมา วันหนึ่งคุณอยากจะรักเขาขึ้นมา วันหนึ่งคุณอยากจะแบบ ควง เพื่อนที่ feel แฟนอยากได้แฟนมาจากเพื่อนที่ feel แฟนจริงๆอะ แล้วมันไม่สามารถที่จะมีได้อะค่ะวันนั้นอะคุณจะต้องถามใจตัวเองแล้วว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ถูกที่ถูกทางจริงๆหรือเปล่าแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณควรที่จะได้รับจริงหรือเปล่าแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้จริงๆหรือเปล่านะคะเราไม่จัดว่าถูกหรือผิดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่มันอยู่ที่ว่าคุณรับได้หรือเปล่ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้กับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้และกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ที่มันจะถึงเนี้ย กับการกระทำของคุณน่ะที่ สำหรับอื่นนะคะบอกไว้ก่อนว่าไพ่เด้งออกมาเยอะมากนะคะแต่สำหรับเนี้ย ขึ้นมาใบเดียวนั่นหมายความว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องชดใช้ ให้หมด มันเป็นช่วงเวลาของ การรับผลการกระทำของตัวคุณเอง นะคะในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับอะไรหลายๆอย่างนะคะมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาแบบ เพื่อที่จะเยียวยาจิตใจเพื่อที่จะเดินก้าวต่อไปนะคะหรือว่าเพื่อที่จะไปต่อนะคะด้วยความที่ Wheel of Fortune ขึ้นมาใบนี้เนี่ย มันก็แล้วแต่บุคคลไปเนาะแล้วก็ไม่สามารถที่จะอ่านรวมได้นะคะเพราะว่าบางคนค่อนข้างที่จะหนักเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะยังไม่เกิดการเรียนรู้หรือว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะก้าวต่อไปหรือว่าความรู้สึกของเขาอะยังเป็นความรู้สึกที่แบบอยากจะจมอยู่ตรงเนี้ยยังไม่แต่ว่าแบบแค่อยากจะรู้ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าไม่ออกไม่พร้อมที่จะออกและพร้อมที่จะอยู่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย ใช่มันมีหลายๆเหตุการณ์แล้วก็หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นแล้ว Wheel of Fortune ขึ้นมาคือสับต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้นะคะว่ามีสาเหตุอื่นอะไรบ้างนะคะนอกเสียจากว่าจะต้องเปิดดูดวงส่วนตัวเท่านั้นถึงจะทำได้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ อ๋ออันนี้ไม่ได้อยากขายค่ะเพราะปกติเราดูดวงส่วนตัวเงิน 100% ทำบุญหมดค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่ขายค่ะ เรารับดูดวงส่วนตัวจริงค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ โอน ทำบุญทุกอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ค่ะว่ามันเป็นยังไงเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อนะคะ เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มค่ะขอไพ่คำแนะนำนะคะ ให้กับ ความรักของชาว ธาตุลมหน่อย Nine of Swords Reverse ค่ะ แล้วก็ Three of Pentacles ค่ะ โอเค คำแนะนำนะคะ คือไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วก็ถ้าตกลงกันได้ คุยกันได้นะคะ ก็ทำต่อไป เนาะสำหรับจุดนี้นะคะ เราไม่สามารถ ให้คำแนะนำได้เยอะนะคะ เพราะว่าสาเหตุ แต่ละคนมันแตกต่างกันไปอะ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ก็คือ ไม่ต้องจมอยู่ในความคิดค่ะทำเลยนะ อยากทำอะไรทำไปเลยค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลมีผลลัพธ์ในตัวเองเสมอ อยากทำอะไรทำมีความสุขกับอะไรมีไปค่ะ แล้ววันวันหนึ่งอะค่ะ สิ่งที่คุณทำไว้อะมันก็จะส่งผล แล้ววันนั้นนะคะคุณก็จะต้องรับผลของมันให้ได้ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรับมันไม่ได้ก็ตาม นะคะ โอเค อันนี้ก็คือสิ่งที่แนนสามารถบอกได้นะคะ ชาวธาตุลม เนาะโอเคค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้เนาะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ แนนไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบ มาบิวให้ทุกคนแบบดูดวงส่วนตัวกับแนนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คือ หน้าไพ่มันบอกได้แค่นั้นจริงๆ เพราะว่ามันเป็นกรรมของแต่ละคนที่มันแตกต่างกันไป แล้วก็จะต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามาอ่านตรงนี้เนี่ย คนที่เขามาดูแล้วเขาแยกแยะไม่ได้อะเขาจะต้องรับพลังงานตรงนั้น ซึ่งบางทีมันอาจจะแบบไม่ใช่เรื่องของเขาที่เขาจะต้องมารับผิดชอบนะคะ มันก็เลยจำเป็นที่คุณจะต้องไปดูส่วนตัว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ โอเคแหละ หนักอยู่พอตัวนะคะ โอเค ถ้าอยากจะคอมเมนต์อยากจะพูดอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เพราะว่าแนนยินดีรับฟังทุกคำพูดนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าแนนอาจจะ กดไลค์ให้นั่นหมายความว่าแนนรับรู้แล้วนะคะ และแนนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข กับสิ่งที่ตัวเองเลือกนะคะ แล้วก็กับชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้แบบ ถ้าคิดได้แล้วนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมามันไม่โอเคจริงๆ แล้วแบบตอนนี้รับไม่ได้จริงๆ แล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ ก็ขอให้คุณมีสติและสามารถที่จะเดินออกมาได้จริงๆ แล้วก็ขอให้คุณนะคะ พบเจอทางออกที่แท้จริงของตัวคุณเนาะโอเคสำหรับ แนนต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและผลในตัวเองเสมอ และการกระทำของคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างคือ ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรมันมีผลลัพธ์ และในทุกๆผลลัพธ์อะค่ะ ไม่ว่าคุณจะรับได้หรือรับไม่ได้ มันจะต้องเกิดขึ้น นั่นเป็นกฎของโลก นั่นเป็นกฎธรรมดา เป็นปกติ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ คิดดีๆ ตัดสินใจดีๆ นะคะสำหรับวันนี้นะ นั่นก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยค่ะ บ๊ายบาย